และอีกหลายวัด
ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพระชัยกับมีธรรมครับผม
3. อารยธรรม 5,000 ปี หมายถึง
นี่พาพี่น้องมาชมขบวนแห่ครับผม
แหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเชียงตำบลลาดเชียง
เป็นพิธีการเปิด งานทุ่งนะครับผม
อำเภอหนองหานเป็นแหล่งที่มีการขุดค้นพบเครื่องปั้นดินเผา
งานประจำปีของจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ขบวนแห่นะครับผม
เครื่องสำริด และโบราณวัตถุก่อนประวัติศาสตร์ต่างๆมากมาย นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า หลายเครื่องปั้นดินเผา
ขบวนแห่
มีอายุเก่าแก่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันบ้านเชียงได้รับการยกย่อง
ครับผมขบวนต่างๆครับพี่น้องแต่ละอำเภอนะครับผม
ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้านวัฒนธรรม เมื่อปีพุทธศักราช 2538 4. ธานีผ้าหมี่ขิด หมายถึงเป็นเมืองที่ทอผ้าขิดและผ้ามัดหมี่ ซึ่งเป็นผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดอุดรธานี
ต่างๆก็จะเป็นเครื่อง อุปกรณ์นะพี่น้อง
มีการผลิตและจำหน่ายมากที่สุดที่บริเวณบ้านนาคา ตำบลนาคา อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี 5. แดนเนรมิตหนองประจักษ์ หมายถึงหนองประจักษ์ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ เป็นสวนสาธารณะของจังหวัด เดิมชื่อหนองนาเกลือ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์
ปีนี้ขบวนแห่น่าจะบ่ใหญ่ปานใดครับผม
เพื่อ
ขบวนแห่น่าจะ
ถวายพระเกียรติแด่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม พระผู้สร้างเมืองอุดรธานี และในปีพุทธศักราช 2530 เทศบาลเมืองอุดรธานี ได้ทำการปรับปรุงบูรณะ เพื่อถวายเป็นราชสักการะ แด่พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ5 รอบ และปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นหนองประจักษ์ศิลปาคม ทุกๆวันจะมีประชาชนไปพักผ่อนและออกกำลังกายเป็นจำนวนมาก 6. ลาดลักกล้วยไม้หอมอุดรซันชาย หมายถึงกล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ที่ผลิตและผสมพันธุ์โดยนายประดิษฐ์คำโคตรภูลเกษตรกรนักวิชาการชาวจังหวัดอุดรธานีเจ้าของสวนกล้วยไม้หอมอุดรซันชาย ซึ่งได้ทำการผสมพันธุ์กล้วยไม้ได้พันธุ์ใหม่ มีคุณสมบัติพิเศษ คือมีกลิ่นหอมในตอนเช้ากลีบดอกสีเหลืองอมน้ำตาล สวยงามมากทนต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศ ออกดอกตลอดปี ได้รับการยกย่อง นักวิชาการกล้วยไม้ทั่วอุดร โดยได้รับการจดทะเบียนลิขสิทธิ์ และได้มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งจนได้มีคำขวัญสุดท้ายที่ว่ากรมหลวงประจักษ์สร้างเมืองลือเลื่องแหล่งธรรมะอารยธรรม 5,000 ปี ที่จังหวัดอุดรธานีได้มอบหมายให้เทศบาลนครอุดรธานีได้ ทำขบวนแห่ประจำปีทุ่งศรีเมือง ในหัวข้อกรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ในงานประจำปีทุ่งศรีเมือง ประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม 2566 ดังนั้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติกรมหลวงประจักษ์ ผู้ที่ก่อตั้งเมืองอุดรธานี และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานี อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์เอกลักษณ์ รถขบวนนิทรรศการเทิดพระเกียรติกรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ขบวนที่ 9 เป็นขบวนข้าราชบริพาร ซึ่งเป็นขบวนของคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาลนครอุดรธานี และพนักงานบริษัทเทศบาลนครอุดรธานี ขบวนที่ 10 เป็นขบวนวิถีชีวิตและป่านางสักการะกรมหลวง ประกอบด้วยขบวนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงทางบก ขบวนวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงทางน้ำ ขบวนที่ 11 เป็นขบวน เป็นขบวนนิทรรศการเทิดพระเกียรติกรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง โดยมีรายละเอียดดังนี้ ป้ายเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากคำขวัญของจังหวัดอุดรธานี ที่กล่าวว่ากรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง เป็นเมืองแห่งธรรมะ อารยธรรม 5,000 ปี ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง แรงศรัทธาหลวงปู่โต ปฏิหารย์ จังหวัดอุดรธานี ที่เป็นองค์หลวงประจักษ์สร้างเมือง ประกอบด้วยขบวนโดยชา ซึ่งประกอบไปด้วยขบวนผู้ชาย 12 องค์ 12 องค์ โดยผู้หญิงถือดอกบัว ส่วนผู้ชายจากการเข้าในขบวนนี้ จะสื่อถึงว่าดอกบัวเป็นดอกไม้สำหรับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ ศึกษาปีที่ 2 และชั้นต่อๆ ไป การนำบายศรีปากชมไปใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ต้องนำไปใช้เป็นคู่เสมอ ในการทำพิธีกรรมต่างๆ จะขาดบายศรีไม่ได้ หากในพิธีกรรมไม่มีบายศรี อย่างน้อยต้องมีบายศรี
พี่น้องเอ๋ย เมืองอุดรความหอมเอา พี่น้องเฮาให้มาแวะ ลองมาหาเบิ่งแหน่ แวะมายามเบิ่งก่อนนา มากินข้าวแห่งนำกันพี่น้องเอ๋ย